สบายดีพี่น้อง หลานสาวข่อยอนามัยเฮือนเด้อมื้อนี้เด้อ ทำความสะอาดถูบ้าน <laughs> ทำความสะอาดบ้าน น้องลุงคนน่ารักของยาย ถูบ้านกวาดบ้านถูบ้านตื่นมากะ ดังไพ่หนึ่งเข่าได้เพิ่นหัน ดังไพ่หนึ่งเข่า ล้างถ้วยเรียกเพิ่น นี่ก็ถูบ้านมื้อนี้ก็แม่เพิ่นสิมาแหละ ทำความสะอาดไว้ เพื่อได้ของผาก จักแม่เพิ่นซื้อหยังเนาะของฝากนั่น สั่งแม่ซื้อหยังมื้อนี้ ฮะ ฮะ สตรอเบอรี่ โทรบอกแล้วบ่ โทรถามแม่แล้วบ่ เอาทำความสะอาดแล้วแล้วจังโทรหาแม่ แม่เอ้ยอย่าลืมสตรอเบอรี่เด้อ บอก เพิ่นอยากกินสตรอเบอรี่ น้องลุง
บ่ได้เอามากินแล้ว มาซุบน้ำตาลเฮ็ดคลิป
โอ้ เอามาซุบน้ำตาลเฮ็ดคลิป <laughs> เพิ่นจะมาซุบน้ำตาลเฮ็ดคลิปว่าซั่น บรรยากาศข้างนอกพี่น้องเอ้ย เพิ่น แดดจ้าเลยมื้อนี้ ถูถอยหลัง ถูเฮือน ถูถอยมา ถูถอยมา ถอยมาคือ บรรยากาศสดใสมื้อนี้แดด แดดพี่น้อง โอ้ แดดแท้แดดว่า อันขยะอันนี้ก็บาดพุ้นแหละ ฝนเซาตกแล้วเก็บถอนจูดเทื่อละเล็กเทื่อละน้อย ง่าไม้ตัดมาให้แบ้กินเนี่ย ฮ้องแบ้ แบ้ แบ้อยู่ แบ้ก็ได้ แบ้ แบ้ ไก่มาแต่พุ่นแล้วก็ เพิ่นก็ดีใจแล้ว เพิ่นมีผู้บ่าวเซิงเลย อยู่เฮือนบ่มีไก่ผู้เซิงก็เลยฮุบมาพี้ โอ้ย น้ำก็ ฮ้องอีหยังล่ะ ฮะ บ่ จะฮ้องหยัง แบ้ แบ้ เบิ่งไก่แม่ลูกอ่อนนั่นน่ะ จะได้ลูกแล้วบ่เนาะ เขามาติดตามแล้วยามเพิ่นบ่ บ่เพิ่นสิตายคาฮัง เบิ่ง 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 เบิ่งไข่จนเหลือเอิกโพดพี่น้องเอ้ย ไข่มากอะลี จนเหลือเอิก ฮ้องเฮ็ดหยังฮะ เดี๋ยวลุงเบิ้ลก็ตัดหญ้าให้กินอีกนะ ตัดผลไม้มาให้กินอีก ลุงเบิ้ลก็มาแล้ว กินได้ใบบักงิ้วกะ ใบงิ้วก้านงิ้วนะ กินนะ ฮะ กินหมด อ่ะ ลุงเบิ้ลก็มากินข้าวเลยพี่น้อง
สวัสดีเด้อพี่น้อง
มาตัดผดไม้ให้แบ้ มากูเมอ กินซุปมะเขือ ปิ้งปลาแม่มอนนั่นแหละ เข้าไปในตู้เพิ่นเอามากิน เรียบร้อย มาเบิ่งทางนี้ <laughs> มาติดตามเบิ่งว่าสะอาดบ่หรือบ่สะอาด สะอาดเด้อพี่น้องเด้อ นางลุงถูเฮือนสะอาด เรียบร้อย ถูเรียบร้อยแล้ว นี่ก็สิมาเกลือปลาให้กะหน้าก่อน อ้าว อ้าว เกลือปลาให้แหน่เด้อ เพิ่นว่า อ้าว กิน กิน อ้าว อ้าว กิน เลี้ยงไปเบิ่ง เลี้ยงไปเบิ่งซื่อๆ ดอกปลาเนี่ย ยายแม่มอนสิเลี้ยงปลาดุกแล้วบ่ได้กินพุ้นดอก ปลาดุก เลี้ยงปลาดุก เลี้ยงปลานิล หรือปลานั่นนะ ปลาทอง ปลาเงินนั่นงาม อันนั้นนะ เลี้ยงไว้เบิ่งนะ เลี้ยงปลาน้อยๆ อันนี้นะ มันสิคักอยู่จ้ะ เลี้ยงปลาตัวใหญ่มันจั่งเบิ่งคัก มันจั่งงาม จักเป็นดอกอิหยังเนาะพี่น้อง อันนี้ งามแท้ สีม่วง ดอกงามบ่ดี ไปเป็นดอกแล้วงาม ดอกสีม่วง จักดอกอิหยัง งัวได้เข้ามากัดนะ วางประตูบ่ได้เลยนะ เข้ามากัดเหี่ยนหมดเลย นี่ งัวแบ้เข้ามากัด แบ้เขาเจ้านั่นแหละ ดอกแล้วก็งามนะ เบิ่งแบ้กินไปอันนี้แล้ว ลุงเบิ้ลแก่มาให้ ตัดมาให้แล้ว ตัดมาให้เพิ่นเมื่อกี้ อัดดีอยู่บ่หัวเนาะ นี่มักกินแท้ได้ใบกระทันนะ เสียใจไปแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอาเข้ามาทางโป่งเบื้องนี้ อัดคักอยู่บ่เนาะ เออ อัดบ่คักเพิ่นกระมนออกในนี่แหละ ในแจนี่แหละมื้อนั้นนะ เอากิน กิน ใบกระทันใบมะขามเห็นมักเด้ เบิ้งทองใหญ่สำไรบายเบิ่งแน่ติ้งแล้วบ่ลูกนะ ลูกนะนะติ้งแล้วบ่ งมเบิ่งนะ คือว่าติ้งงอยงอย <laughs> ใหญ่เลยได้สิหอดจะบ่หมดเดือนนี่ เห็นตีงอยเลยได้ทองเพิ่นนะ แบ่ประมาณ4 เดือน 4 เดือนก็ออกบ่หึง เบิ่งนางดำนะเบิ่งท้องเจ้า นางนี่บ่ได้ขี้ที่ดอกนางให้บายได้นางนะ เบิ่งเบิ่งงมเบิ่งตีงอยู่บ่ งมเบิ่งท้องงมเบิ่งลูกเพิ่นตีงพี่น้อง ลูกเพิ่นตีงในท้อง <laughs> งมเบิ่งลูกเพิ่นตีงในท้อง ดุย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  ดุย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  ลูกตีงในท้องลูกตีงในท้อง นี่จักโตได้เนาะ ไอ้ประตูหนึ่งว่าทองบ่ใหญ่ปานใดอันนี้ ไปสองโตค่อยแน่ เบิ่งนมนมนะ โอ้ยนมออกเลย เออมีน้ำนม <laughs> มีน้ำนมด้วยพี่น้อง มีมอนบีบเบิ่งไง นมเจี๊ยกเลยกี่นี่ <laughs> นมไม่มานเออมาน่ะมีน้ำนมเนาะ โอ้ ข้าวน้อยๆอันนี้ก็ได้ หมุนเข้าไปกินนี่ยังทางนอกก็มีนี่นะ คักแท้ จนที่สิได้จูดอันนี้ละ พอแล้วมันแห้งพอแล้วน้ำยังเปียกอยู่บ่ได้จูดบ่เป็นดอกบ่ไหม้ดอก น้ำตาลน้ำตาล นางน้ำตาล เริ่มสบายในท้องเจ้าหัน เฮ้ยนะ ขี้ทีแท้เลย ขี้ทีแท้ บายก็บ่ได้ <laughs> ไม่มอนจากหยอกได้จากหยอกแบ่ เป็นตะแพงพี่น้อง บัดแบ่น้อยออกมาเนี่ยได้แห้งสิเป็นตะแพง ถ้าเพิ่นออกมาเนี่ย เลี้ยงสัตว์กับแพงสัตว์เสียได้ไดเนาะ เลี้ยงหยังกับแพงอันนั้นคนเฮา อ้าวคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อบ่มีหยัง ถ่ายบรรยากาศ แบ้ กินนั่นใบนี่แหละแต่ละมื้อกะ ถ้าเบิ้นนะมันเป็นผู้มาตัดให้ถ้าเพิ่นผู้มาตัดให้ก็มีผู้ตัดให้แหละเนาะ ไปสิไปเอามาได้ ก็ใส่ลำไส้นั่นแหละเฮ็ดหยังก็ได้ มันสิได้แห้งผู้หญิงซ้ำผู้หญิงเลยเนาะพี่น้องบ่ซ้ำผู้ชายแหละแนวใดก็ได้ เอาแม่มอนกะ สิขอลาคลิปแค่นี้เด้อฝากติดตามกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ส่ง แม่มอนพากินพาเที่ยวบาย